ร่างกายจะเป็นอย่างไรถ้าอดนอน คุณอาจยังไม่รู้ว่าการอดนอนจะกระทบต่ออวัยวะหลายระบบตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า หนึ่ง คุณจะป่วยง่าย ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายแย่ลง ร่างกายจะไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลก็คือโรคร้ายต่างๆจะตามมา การอดนอนยังทำให้ร่างกายสะสมของเสียมากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง ข้ออักเสบ และอีกหลายโรค สอง สุขภาพหัวใจคุณจะย่ำแย่ การนอนน้อยมีผลให้หัวใจอ่อนแอลง เพิ่มโอกาสการเกิดโรคหัวใจวาย และหลอดเลือดหัวใจตีบมากขึ้น จากสถิติพบว่าคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะหัวใจวายมากกว่าคนปกติถึง สี่ เท่า สาม สมองคุณจะทำงานช้า การประมวลผล การตัดสินใจ การใช้เหตุผล ปฏิกิริยาตอบสนอง หรือแม้แต่กระทั่งการจดจำระยะสั้น จะทำได้ยากมากขึ้น การอดนอนขั้นรุนแรง อาจก่อให้เกิดโรคอารมณ์สองขั้ว หรือหลอดเลือดสมองตีบได้ด้วยค่ะ สี่ คุณจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เพราะมีผลทำให้ฮอร์โมนแปรปรวน และปริมาณฮอร์โมนเพศชายน้อยลง การนอน ห้า ชั่วโมง หรือนอนน้อยกว่า จะลดฮอร์โมนทางเพศลงไปถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ห้า คุณจะน้ำหนักขึ้นและเสี่ยงเบาหวาน เพราะฮอร์โมนเกลินที่เป็นฮอร์โมนความหิวหลั่งมากขึ้น และทำให้ฮอร์โมนเลปตินที่ทำให้รู้สึกอิ่มหลั่งน้อยลง จะทำให้อยากกินจุกจิก อยากกินของหวานมากขึ้น และนั่นอาจนำมาซึ่งโรคเบาหวานชนิดที่สองค่ะ หก คุณจะหน้าโทรม เนื่องจากร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนความเครียดที่มีฤทธิ์ย่อยสลายคอลลาเจน ที่ทำให้ผิวเรียบเต่งตึงนั้นหายไป สำหรับผู้ที่นอนไม่หลับหรือคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่เน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงพลังหยิน ระบายความร้อน ระบายพลังลมปราณในตับ สงบจิตใจและอารมณ์ จากการศึกษาทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่าสมุนไพรจีนกลุ่มนี้ยังช่วยในการปรับสมดุลสารกาบา สารเซโรโทนิน และสารเคมีสำคัญของสมอง เพื่อปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ ทั้งบรรเทาความวิตกกังวลและซึมเศร้าอีกด้วยค่ะ เห็นผล เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมดปัญหาด้านเห็นผลล่าช้า การดื้อยา หรือผลข้างเคียงใดๆค่ะ คุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานการมีสุขภาพที่ดีค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า